ดูสิ่งทำกับสิ และมึงก็ไปบอกนานาชาติว่าพวกเหยียดพวกอย่างโน้นอย่างนี้ พวกชอบพวกอย่างโน้นอย่างนี้ ดูสิ่งมึงทำกับพวกกูจะไม่ให้พวกกูเหยียบได้ยังไง และคิดเหรอว่าการไปฟ้องนานาชาติ และเขาจะอยู่ข้างเขาดูการกระทำของนานาชาติเขาไม่ได้สะใจกับการกระทำมึงที่ทำแบบนี้หรอกนะ แต่เขาอะคิดวิเคราะห์ด้วยเหตุผลว่าสาเหตุอะไร พวกถึงต้องเกลียดพวกมึงหนา คุณผู้ชมคะ ใครเห็นคลิปนี้ช่วยกันแชร์ต่อบอกต่อหน่อยนะคะ ตอนนี้นะคะมันร้องเรียนไปทั่วโลกนะคะ คุณผู้ชม มันร้องเรียนไปว่าเรานะคะมีการรังเกียจเดียดฉันพวกมัน แต่มันยังไม่รู้เลยค่ะว่าสิ่งที่มันน่ะทำกับเรานะคะ เพราะอะไรเราถึงต้องเกลียดมัน นี่นะคะคุณผู้ชมมันคือเหตุการณ์ที่มันนะคะทำกับเราแบบนี้ และมันนะคะก็เอาเสื้อของทหารที่มีโลโก้ธงชาติของมันนะคะ แล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่เป็นภาพอะค่ะที่ทหารเราไปรื้อไปเผานั่นแหละค่ะ มันบอกว่าเรามีการทำลาย เรามีการเหยียดพวกมันทำร้ายจิตใจของพวกมัน แต่ดูสิ่งที่มันทำกับเรานะคะ ช่วยกันแชร์ต่อบอกต่อนะคะ เพื่อให้ทั่วโลกเขาได้รู้ได้เห็นนะคะ อืม เดี๋ยวลุงมีอะไรลุงจะมาบอกอีกนะคะ
អាចោសៀម
ទៀត
អាចោសៀម
ความในใจของคนไทยนะครับที่อยากส่งไปถึงคนเขมร
មួយថ្ងៃនេះជេរ តែសៀម
กับการกระทำที่พวกคุณทำแล้วนะฮะส่อให้ถึง แนวคิดนะครับแนวคิดที่คุณบอกว่าอยากได้สันติภาพ นะครับออกมาเรียกร้องนะครับ สันติภาพบอกว่าคนไทยประเทศไทยเนี่ยไปยิงใส่สะพาน ยิงใส่บ้านเรือนยิงใส่วัดวาอารามและก็ ทำร้ายทหารสิบเจ็ดนาย พวกเขาไม่รู้เรื่องอะไร นะครับชาวบ้านสิบเจ็ดนายพวกเขาไม่รู้เรื่องอะไร และจากภาพที่คนไทยเอามาให้ดูเนี่ย นี่แหละครับพฤติกรรมของ บุคคลที่บอกว่าอยากได้สันติภาพ นะครับแต่สันติภาพที่พวกคุณอยากได้เนี่ยพวกคุณทำแบบนี้แหละครับเรียกร้องกับประเทศไทยแต่พวกคุณไม่ไปเรียกร้องกับ ผู้นำของพวกคุณ เราเห็นในหลายคลิปวิดีโอนะครับ เด็กนักเรียนนะครับ นะครับทำแบบนี้ ก็เห็นเยอะแยะมากมายแต่ไม่เคยมีการ ได้รับการตักเตือนจากผู้ใหญ่บ้านคุณแถม นะครับแถมมิหนำซ้ำส่งเสริมและให้ทุนกันด้วย เรียนที่ไทย นะฮะ แต่ทรยศไทย คุณเห็นไหมครับภาพเหตุการณ์เนี่ย ภาพเหตุการณ์นักเรียนนะครับข้ามรั้วเข้ามาเรียนที่ประเทศไทย นะครับได้ทุนการศึกษาจากไทย ปีหนึ่งนะครับ ประเทศไทยต้องนะครับใช้ทุนนะครับให้กับบรรดาคนต่างด้าวในการเรียน ที่ประเทศไทยปีหนึ่งนะครับ ภาษีของคนไทย หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท แยกออกไปเป็นการศึกษาทุนการศึกษาแปดร้อยล้านบาท กว่าล้านบาทต่อปี ยังไม่รวมนะครับการรักษาพยาบาลอื่นๆอีกมากมาย นะครับ และทีเนี้ยไม่เฉพาะแค่นักเรียนนะครับที่ได้ทุนเรียนฟรีจากประเทศไทย คุณย้อนไปดูนะฮะผู้นำของคุณนะครับล่าสุดเลยนะครับคนล่าสุดเลยครับ ก็ได้ทุนเรียนฟรีจากประเทศไทย เรียนที่เมืองไทยแถมยังได้ทุนเรียนฟรีไปเรียนที่เมืองนอกอีกนะครับการทหาร มิหนำซ้ำพวกคุณมาทรยศ นะครับ ทุกๆครั้งนะครับที่มีการเจรจา พวกคุณไม่เคยที่จะปฏิบัติตามการเจรจาตามข้อตกลง นะครับ ล่าสุดตอนนี้นะครับท่านผู้ชมรู้ไหมครับ ท่านนายกวุ้นเส้นของพวกคุณนะฮะ นะครับ ให้นะครับผู้นำกลาโหมของพวกคุณนะครับ ต่อสายตรงมาถึงฝ่ายความมั่นคงของไทย เพื่ออยากจะให้คำมั่นสัญญาว่าเราจะไม่ยิงใส่ประเทศไทยอีกแล้ว เราจะไม่สร้างความวุ่นวาย นะฮะขอให้ไทยจงเชื่อใจนะฮะ พวกคุณนะอยากได้สันติภาพให้กับประชาชนของพวกคุณ ผมก็เลยอยากจะถามว่า เพิ่งมาพูดตอนนี้เหรอครับและก่อนหน้าล่ะครับ หวังว่าให้ชาวโลกเขาช่วยเหลือให้เขารู้ เขาเห็นเนี่ยการกระทำของพวกคุณที่แบบนี้นะครับเขารู้ว่าพวกคุณทำแบบนี้ นะฮะ คุณก็ไปดูสิครับจีนนะครับเขาขายอาวุธให้ไทย เพราะว่าเขาก็รู้ว่าไทยจะเอาอาวุธไปยิงที่ไหนสหรัฐอเมริกาก็ขายอาวุธให้ไทยเพราะเขารู้ว่าไทย จะเอาอาวุธไปยิงที่ไหนและทำไมเขาถึงขายอาวุธให้กับไทย ฟังแล้วก็คิดแล้วก็วิเคราะห์นะครับพฤติกรรมเหล่านี้เป็นพฤติกรรมที่ส่อถึง นิสัย นะครับและความคิด แพ้ไทยหมดเลยครับการกระทำหลักการคิดทุกอย่าง ภาพเหตุการณ์นะฮะ ไทยไม่เคยสอนให้เด็ก ไม่ชอบเพื่อนบ้าน มีแต่ให้ ทำไมผมพูดอย่างนั้นนะครับหลักฐานก็มีคุณไปดูตามแนวชายแดน ชนกลุ่มน้อย กะเหรี่ยง เมียนมาผู้ลี้ภัยและล่าสุดเราเห็นนะฮะ อีกหนึ่งรัฐที่แยกตัวออกมาจากเมียนมาคือรัฐกอทูเล เขาเทิดทูนประเทศไทยมากนะครับ เขาเอาธงชาติไทย ไปไว้ที่บ้านเขาแล้วเขาร้องเพลงสรรเสริญ นี่สิครับความจริงที่ประเทศไทยทำ พวกคุณก็ใช้แต่ว่าลีบอกว่าประเทศไทยไปขโมยเสียมไปขโมยดินแดนเสียมไปลุกล้ำนะครับเสียมไปด้อยค่าพวกคุณ ถ้าพวกคุณดูสิ่งที่พวกคุณทำ นะครับ เดินข้ามรั้วข้ามกำแพงเข้ามาเรียนที่ประเทศไทยแต่พอกลับไป พวกคุณก็ ตอบแทนประเทศไทยด้วยวิธีการแบบนี้เลยครับ โอ้ผมฟังแล้วผมเห็นแล้วผมก็นึกว่า ละครที่พวกคุณสร้างขึ้นมา วลีที่พวกคุณใช้บอกว่าประเทศไทยเนี่ยไปอาศัยพึ่งพาแผ่นดินพวกคุณ นะครับมันไม่มีอะไรเลยครับที่ประเทศไทยอยากจะได้ดินแดนของพวกคุณ นะครับถ้าประเทศไทยอยากได้จริงเนี่ยทำไมประเทศไทยไม่เอา ชนกลุ่มน้อยล่ะครับ และวันนี้นะครับหนึ่งความในใจของคนไทยที่อยากส่งไปถึงคนเขมร ให้ได้รู้ ให้ได้ฟัง ว่าการกระทำกับคำพูดของพวกคุณเนี่ย มันต่างกัน เรียกร้องสันติภาพแต่การกระทำแบบเนี้ย มันหมายถึงอะไร นะครับมันหมายถึงอะไร อย่าหลอกตัวเองเลยครับ อย่าหลอกตัวเอง ว่าเจ็ดสิบกว่าปีที่มีประเทศเขมรพึ่งพาอาศัยประเทศไทยตลอดมานะครับอย่าปฏิเสธตัวเองว่าสู้ไทยไม่ได้ ให้ยอมรับความจริงและไปเรียนรู้ นะฮะมันไม่ใช่เรื่องอาย นะฮะความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นตอนนี้ คือแรงงาน ที่อยากเข้ามาทำงานในประเทศไทยใจจะขาด แต่มาไม่ได้ เพราะประเทศไทย ตัดแล้วครับไม่ต่อใบอนุญาตทำงานให้พวกคุณ และประเทศไทยปิดด่าน ปิดหมดเลยครับ ไม่ให้มีการเข้ามานะครับไม่ให้มีการเข้ามาทำงาน หรือ นะครับ ทำสิ่งใดๆท่องเที่ยวก็แล้วแต่ แต่ บนฟ้ายังไม่ได้ปิด พวกคุณก็อาศัยวิธีการบินเข้ามาเพื่อจะทำงานที่ประเทศไทย นะครับคนไหนที่คิดดีประเทศไทยเขาก็ให้โอกาส และคนไหนที่คิดไม่ดีคุณก็จะได้สิ่งไม่ดีกลับคืนไป และวันนี้สิ่งไม่ดีที่คุณทำนี่เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเล็กโต ยันพระ การที่พูดให้ร้าย นะครับคือ ความตั้งใจของพวกคุณ นะครับเชิดชูกันจริง เชลยศึกสิบแปดคนที่กลับบ้านไปกลายเป็นวีรบุรุษแห่งชาติมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับหลักการคิดของพวกคุณแบบเนี้ย พวกคุณไม่ได้เชิดชูเหล่าวีรชนที่เขาสละชีพเพื่อชาติบ้านเมืองที่ปราสาทตาเหมือนธม ไม่ไปเอามาเชิดชูและแห่รอบบ้านทำบ้างซี่แบบนั้นน่ะ โอ้ยผมเห็นแล้วผมฟังแล้วผมคิดว่ามันวิปริตไปหมดเลย ท่านผู้ชมคนไทยคิดเห็นยังไงนะครับกับการกระทำแบบนี้ มันสมควรแล้วหรอครับกับการเรียกร้องสันติภาพช่วยคอมเมนต์นะครับ